สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบให้ดูทุเรียนที่เพาะเม็ดนะครับพี่กบเพาะเม็ดคู่กับต้นที่เป็นต้นพันธุ์นะแล้วก็มาลงตรงนี้เมื่อปีที่แล้ว เมื่อฤดูของปีที่แล้วนะพี่กบให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับลักษณะของทุเรียนที่เราเพาะเม็ดนะ เห็นใบแล้วชอบมากเลยนะครับ เป็น สายพันธุ์น่าจะเป็นของไม่ ชะนีหรือไม่ก็เป็นพวงมณี นะฮะ สายพันธุ์อะไรไม่แน่ใจ เพราะว่าพี่กบ กินทุเรียนแล้วก็ได้เม็ดมานะก็เลยเอาเม็ด มาเพาะให้มันงอกขึ้นมาแล้วเอามาลงตรงนี้เลยนะ ได้ประมาณ1 ปีแล้ว เพื่อนครับเห็นใบฮะ ใบทุเรียนที่เพาะเม็ดเนี่ยใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ใบสดชื่นมากนะครับ แล้ว ดูความแกร่งของเขานะ ความแกร่งนะครับ นี่ฮะ พี่กบเคยถอนให้ดูนะ ต้นประมาณหนึ่งประมาณนี้นะครับ รากแก้วนะเขาความยาวอยู่ที่นะถ้า ก็ประมาณเกือบส่วน1/3ของต้นนะครับ รากแก้วนะที่เคยถอนดูทุเรียนที่เพาะเมล็ดนะครับ หมายความว่ารากแก้วเขาจะนะจะโตจะยาวนะครับ ค่อนข้างยาวถึงต้น ไซส์ขนาดนี้ก็จะยาวมากนะครับ เนี่ยต้นเขาแข็งมากนะครับ รากแก้วลงดินลึกมากเลยเพื่อนครับ ลึกมาก พี่กบก็ เอามาปลูกไว้คู่กับต้นพันธุ์ดีที่ลงไว้นะครับ ซึ่ง ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาต้นนี้นะ เป็นต้นหลักนะครับ แล้วก็เอาต้นพันธุ์ดีมาทาบนะมาทาบแล้วก็เลี้ยงต้นนี้ไปนะครับ ให้คู่กับต้นนี้นะให้คู่กับต้นใหญ่เนี่ย แต่คิดไปคิดมาก็เสียดายต้นนี้เพราะลงแปลงแล้วครับ พอเวลาเราลงแปลงแล้วเราเห็นต้นมันก็ เติบโตดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็เลยคิดว่า เราคงต้องเอาต้นนี้นะครับทำขานะครับทำขาให้ต้นใหญ่นะฮะ ก็เดี๋ยวให้มันสูงกว่านี้หน่อยก็จะโน้มนะฮะเข้าไปทำขาไปนะพี่กบก็ นี่ครับ เอาเม็ดมาลงตัวนี้เพิ่มอีกเม็ดหนึ่งนะก็กันไว้นะครับ ก็ เป็นการ หาแนวทางว่าทำยังไงให้ทุเรียนเนี่ย ระบบราก แข็งแรงนะครับเพราะว่า ต้นใหญ่เนี่ยรากเขาไม่ลึกหรอกครับรากแก้ว มันจะขดงออยู่ในถุงเพาะชำอยู่แล้วนะ เพราะว่า ยิ่งต้นพันธุ์ต้นราคาแพงๆซื้อมา ราคาหลายร้อยเนี่ย ต้นมันจะใหญ่ใช่ไหมฮะ การ เปลี่ยนถุงย้ายถุงก็บ่อยนะครับ ก็จะทำให้ต้นพันธุ์เนี่ยพวกนี้ครับก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นะโดยเฉพาะรากแก้วจะขดนะครับขดอยู่แล้วนะขดแง่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะพี่กบถอนมาทุกต้นนะครับเราเจอปัญหาแบบนั้น แต่ เราก็แก้ด้วยวิธีการเอาต้นเม็ดนะครับลง แซมไว้ก่อน แล้ว พอต้นนี้เขาโตพอสมควรเราก็เอามาทำเป็นขาได้ หรือใครนะครับยังไม่ปลูกทุเรียน พี่กบแนะนำว่าเอาเม็ด หรือต้นที่เพาะเม็ดนะครับเอาลงแปลงเลยแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเอาเม็ดลงเองนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะเพื่อนครับ นี่ฮะเม็ดลงเลยนะฮะเอาเม็ดมาเพาะนิดหน่อยให้มีรากงอกขึ้นมาแล้วย้ายมาลงแบบนี้ได้เลยนะครับมาลงตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือพี่กบเอาเพาะใส่ถุงเพาะชำดำๆเสร็จแล้วก็พอได้ไซส์นี้มาพี่กบก็เอามาลงเลยนะครับ ก็สำรองไว้นะอันนี้คือสำรองไว้นะครับแต่ ถ้าอีก1 ปีข้างหน้าต้นนี้นะครับต้นนี้ก็จะโตเท่าไซส์ต้นนี้นะครับ นะก็ประมาณนี้ ใบแข็งแรงมากนะทุเรียนเพาะเม็ดนะใบแข็งแรงแต่เราก็ไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นสายพันธุ์เมล็ดไปนะครับเราก็จะเอาต้นพันธุ์ดีนะมาทาบนะฮะมาทาบกับต้นนี้นะครับ แล้วก็เอายอดต้นพันธุ์ดีแทนขึ้นแทนนะครับ แต่ในแปลงนี้นะฮะในโคกนี้เราจะเอาต้นนี้เป็นขาให้กับต้นใหญ่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามเนาะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนาะเมื่อ วานก่อนพี่กบก็ทำเรียกว่าถอนรากถอนโคนนะฮะต้นทุเรียนอยู่ต้นหนึ่งที่ ปลูกแล้วก็ปรากฏว่ารากเน่านะครับเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะเป็นเชื้อรานะครับปรากฏว่าอาการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกันนะครับ นี่เพื่อนๆครับมาแล้วนะครับเจอแล้วนะต้นที่ พี่กบลงคลิปเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับเป็นต้นพันธุ์ที่ ซื้อมาแล้วก็ปรากฏว่ามันมีปัญหาไม่ ใบไม่แตกไม่เดินนะครับแล้วก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรพอดึงรากออกมานะ ถอนรากถอนโคนออกมานะปรากฏว่ารากเน่านะครับรากเน่ารากเสียนะครับพี่กบถอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะตอนนี้ยังไงก็ไม่รอดแล้วนะครับใบแห้งใบร่วงแล้วนะครับเดี๋ยวพี่กบให้ดู จะดึงให้ดูนะครับ นี่ฮะเพื่อนครับ การที่เราซื้อต้นพันธุ์ ใหญ่ๆนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับ รากเนี่ยนะครับ รากไม่ดีระบบรากโดยเฉพาะรากแก้วนะครับ ผมให้ดูนะครับเนี่ยให้ดูแป๊บนึง เนี่ยเพื่อนๆระบบรากแก้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะมันจะงอ จะคดจะงอเนี่ยเขาเรียกว่าการคดการงอนะครับ เป็นแบบนี้ นะ โอกาสที่มันจะ เกาะดินแน่นนะครับเวลาโตไปเนี่ยมันจะยืนต้นแล้วก็แข็งแรง มันก็สู้ต้นเมล็ดไม่ได้นะต้นที่เพาะเมล็ดนะรากเขาจะแข็งแรงกว่ารากแก้วเขาจะยาวและลึกลงดินเลยนะครับ ก็เราจะต้องเตรียมนะฮะเวลาเราปลูกต้นพันธุ์แบบนี้ครับ เราต้องหาวิธีการนะ เพราะว่า หาวิธีการทำยังไงครับให้ต้นมันอยู่ได้แข็งแรงยั่งยืนได้นะครับ บางคนก็ปลูก2ต้นแล้วเอามารวบกันนะครับเป็นต้นเดียวเพื่อให้มีขานะครับหรือบางคนก็เอาต้นพันธุ์นะเอาต้นเพาะเมล็ดนะครับ มาปลูกไว้เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่พี่กบทำให้ดูครับ มาทำเป็นขาทุเรียนนะ ยังไงก็นะหาวิธีการป้องกันไว้แล้วก็มันก็จะช่วยในเรื่องของถ้า ทุเรียนรากไม่แข็งแรงหรือไปเจอปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับ ขาทุเรียนก็มีประโยชน์นะครับ กับทุเรียนต้นนี้นะถ้าเกิดเราอยู่ในแปลงนะฮะขาทุเรียนก็จะมีประโยชน์ มันก็จะช่วยหาอาหารได้ด้วยเลยช่วยยึดโยงดินด้วยนะครับ ก็เนี่ยจึงเป็นต้นเหตุที่พี่กบนะ เน้นหรือให้ความสำคัญนะครับการเพาะเมล็ดนะครับในแปลงเลยหรือว่าเราทำขาทุเรียนโดยเอา ต้นพันธุ์ที่เพาะเมล็ดนะครับมาปลูกเสริมไว้นะก็ ในส่วนพี่กบเองก็ จะมีนะฮะการเนี่ยครับเพื่อนๆครับ มีการเพาะนะครับ เพาะทุเรียนนะครับเพาะเม็ดทุเรียนไว้เนี่ยทำเป็นขานะ คือเราก็นะครับทำใส่ถุงหลายหลายขนาดดูทดลองดูนะครับอันนี้ก็เป็นถุงขนาดเล็กนะฮะประมาณขนาดไซส์3นิ้วนะ3นิ้วนะครับความยาว อยู่ที่ประมาณ8นะครับ8นิ้วนะครับ อันนี้นะฮะ ก็ถามว่า เป็นทั่วไปนะทั่วไปเขาก็ทำประมาณถุงประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็เพาะเมล็ดนะครับแล้วก็ เขาก็จำหน่ายนะครับส่วนใหญ่เขาจำหน่ายไซส์นี้นะครับที่ ต้นแข็งแรงแล้วนะครับถุงประมาณนี้เขาก็ขายกันประมาณ25 บาทในท้องตลาดนะครับ แล้วก็พี่กบก็เอา ไซส์นี้มานะครับ มา ไซส์นี้มาลองเพาะด้วยนะครับ ก็ไซส์นี้จะเป็นถุง3นิ้วครึ่งนะความยาวความสูงก็9นิ้วนะครับ ก็จะถุงใหญ่ขึ้นนะฮะสังเกตดูนะอันนี้ ความยาวก็ประมาณ 8 นิ้วถึง 9 นิ้วเหมือนกันนะพอๆกันความสูงใกล้เคียงกัน แต่ระบบรากมันก็ยังสั้นอยู่นะฮะ รากแก้วมันอาจจะมีขึ้นมาแต่ว่ามันก็สั้น พี่กบก็เลย เอางี้นะครับไหนๆทำแล้วก็ เอา ไซส์นี้เลยนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพี่กบดูวาง นี่ครับนี่ พี่กบเพิ่มความยาวนะเพิ่มความยาวนะครับถุงเท่ากันนะครับ3 นิ้วครึ่งอันนี้ก็3 นิ้วครึ่งนะฮะแต่เพิ่มความยาวก็คือเอาถุงเนี้ยความยาวเพิ่มอีก2 นิ้วนะเป็น11 นิ้วนะครับก็คือ3 นิ้วครึ่งคูณ11นะครับ มันก็เลยกลายเป็น ถุงจะยาวนะครับจะยาวแล้วดินจะใช้ดินเยอะนะฮะดินเยอะหนักกว่านะครับ ก็จะ ทำไว้นะครับ แบ่ง จำหน่ายให้เพื่อนๆที่ต้องการนะครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนนะพี่กบก็ทำน่าจะประมาณสัก400-500 ต้นเนาะ ส่วนต้นเล็กๆถุงเล็กๆก็จะย้ายมาเป็นถุงใหญ่แบบนี้หมดเลยนะถุงยาวนะใช้คำว่าถุงยาวแล้วกัน3 นิ้วครึ่งคูณ11นะพี่กบใช้3 นิ้วครึ่งคูณ11นะ อันนี้คือต้นที่ เพิ่งชำนะครับคือพี่กบเพาะด้วยวิธีการ เพาะให้มันงอกขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ถอนมาชำนะครับแต่ถ้าเรา ทำทันดีนะฮะก็คือเอาเม็ดลงในนี้เลยก็ได้แต่อันนี้ก็ไม่เสียนะฮะเพราะว่ารากจะยาวมากคือให้เพื่อนดูนะครับว่ารากยาวแบบไหนยังไงนะเพื่อนครับเดี๋ยวผมจะ ถอนให้เพื่อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ฮะพี่กบเพาะแบบนี้นะเพื่อนครับเพาะในถุงแบบนี้เลยนะแล้วก็คัดเอานะครับต้นที่สูงนะครับ ต้นที่สูงพอสมควรแล้วนะครับกบจะเลือกเอาต้นที่ตรงๆนะครับ นี่ฮะ รากตรงๆ เนี่ยแบบนี้เพื่อนครับ แบบนี้เลยเนี่ยรากแก้วมันกำลัง ลงดินเลยนะครับลงลึกเลยนะฮะแต่ก็ยังไม่ถือว่าลึกมากนะพี่กบจะเอาไซส์แบบนี้แหละนะครับเอาไปเพาะในถุงเพาะชำเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยพี่กบเอามาเตรียมถุงไว้แล้วนะครับเห็นไหมกรอกดินเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะได้ ถุงขนาดนะ3 นิ้วครึ่ง3 นิ้วครึ่งคูณ11นะครับ นี่ฮะก็เป็นไซส์3 นิ้วครึ่งคูณ11ก็กำลัง ฟื้นนะต้นเขาผ่านการย้ายต้นนะฮะเดี๋ยวเลี้ยงอีกประมาณสัก2 เดือนนะประมาณ2 เดือน ต้นแข็งแรง แล้วก็ผลลัพธ์เป็นประกัน ได้เดี๋ยวพี่กบจะทำคลิปให้ดูต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากได้ต้นพันธุ์ทุเรียนที่นะครับ ต้นตอหรือว่าถุงเพาะชำที่ยาวๆนะพี่กบใช้3นิ้วครึ่งคูณ11นะครับเป็นหลักเลยต่อไปเนี่ยนะก็ต้องการต้นทุเรียนที่มีรากแก้วที่แข็งแรงนะเอาไปทำต้นตอหรือทำต้นทำขาก็ได้ หรือไปทำต้นตอเลยก็ได้นะ แล้วค่อยมาทาบกิ่งที่หลังก็ได้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับนะ วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ